มาทุกเม็ดอยู่แต่มันออก
ไป
มาทุกเม็ดแต่มันออก
มึงต่อมึงต่อ
ตามส่งต่ออีก
อ๋อไม่
หยองมั่นใจวะ
ไม่มั่นใจ
อ่ะมาชมต่อนะครับแผลนี้หลังเท้า ล่างอย่างเดียวนะครับ
ไม่เอาไม่ได้
โอ้ลูกเสิร์ฟหยอง
ฮัลโหล
ส่งตะกร้อเลยวันละ4-5 ชั่วโมงกัน
เหรอ
โอเคกันไป
5-1นะครับหลังเท้าล่างนะครับคู่นี้หลังเท้าอย่างเดียว
เมียมาตามแล้ว
อย่างอื่นไม่ได้นะครับหยองพม่าต้องบอกว่า
มาตามแล้ว ได้ค่าเบียร์แล้ว
ไฟ ล่าสุดสนามแห่งนี้
ลุงแจ้ผมเล่นเกมเดียวนะ ผมฝากหน่อยไอหยองมันต่อ54นี่400ถ้าได้เสียไป900กับหมด
เอาไปหยอง 500โอเคเดี๋ยวเก็บไว้ให้
ถูกต้อง เอาด้วยเปล่าคนครึ่งไหม เอาครึ่งไหมเร็วๆ ห้ามร้องดิอย่าร้องดิวันหลัง
เฮ้ย เล่นใคร โจเล่นใครมา
เล่นฝั่งนู้น
อ๋อ
หยองต่อ54
อ๋อ
แต่ก็ไม่แน่นะ
สู้กันนี้ไม่ได้เชื่อดิ
ไก่แจ้ไก่แจ้ พรุ่งนี้ไปเตะนะไอ้โบแรกข้ามกับ
เอาครับมาดูหยองนะครับหลังเท้า
ให้มันยกกาแฟไปเลย
อย่างเดียว
เรียกกันเตะแล้ว
ยังไงครับ เอาครับมาครับหยองครับหลังเท้าอย่างเดียวนะครับวิ่งเป็นม้านะครับมาฝั่งนู้นเน็คชุมแพนะครับ เน็คชุมแพหรือยังไง เอายังไงครับ อันนี้ยังไงเน็ก เดินสายครับวันนี้มาปะทะเดินสายพม่าหยองสาธุ34หลังเท้าล่างนะครับ เอาแล้วครับยาวครับลูกนี้ครับ เอาครับหยองนี่ก็ถือว่า ไม่ค่อยซ้อมแต่ก็คือซ้อมไพ่ไฮโลอย่างเดียว <laughs>
เมียนมา
เมียนมาเมียนมา
เก่ง
เมียนมา ครับ5-2ครับหลังเท้าอย่างเดียว เอาครับ ชั่วโมงนี้หยองบอกไม่กลัวใครหน้าไหนเตะให้หมด เอาครับยังไงครับเน็คชุมแพนกเน็ก ยังไงชุมแพหยองหลังเท้าล้วนๆนะครับไปครับ เดี๋ยวนี้หน้าใครเบอร์หนึ่งเดี๋ยวกัน เอาทันไหมถอยดิโจห้าวไปขวางทางเย็ดเคเอาเน็กไหนหยองบอกไม่รู้จักไม่รู้จักมา ไม่สนใจว่าเน็กไหนมาจากไหน ข้าไม่สนมาม่าหยองบอก
โอ้ยเยี่ยมเลยผมไม่เหมือนนี้ เมื่อยเถอะวะ ว่าประกาศวะเยี่ยมเลย
เอาครับ2-5นะครับเน็กเสิร์ฟโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟ ต้องบอกว่าโหดมากนะครับ ลูกนี้โหดมากลูกเสิร์ฟหยองถ้าอยากชนะต้องออกลูกเสิร์ฟ เพราะว่าแผลนี้ฝั่งนู้นก็ถือว่า ตามสายตาแอดมินนี่เห็นเตะอยู่ที่นี้ถือว่าเตะดีนะครับหลังเท้า ชาดูอยู่เหรอ เอาครับมาชมลูกเสิร์ฟของเน็กเดินสาย เน็คชุมแพ 4-5ครับเอาครับหลังเท้าล่างนะครับเท้าบนไม่ได้เท้าล่างเอาครับ หรือว่าหลังเท้ามาครับหยองนี่ได้ความไวครับแต่ว่าความเก๋าน่าจะอยู่ทางนู้น ผมว่านะเอาครับเอาเก๋าฝั่งนี้เก๋าอะไรอ่ะ เก๋าอะไรแพ้จอนขาด นำจอนแม่8-0วันนั้นเตะนำจอนไป8-0จอนหลังเท้าครับ หยองพม่าแพ้จอน หลังเท้านะครับลูกสุดท้ายจอนขึ้นฟาดนะครับหายเลย คือ ก็รู้กันอยู่ว่าจอนนั้นคือสมัยก่อนนั้นคือตำนานจอนตำนานหลังเท้านะครับ ถือว่าเป็นพรสวรรค์นะครับจอน โนฮาครับลูกนี้ครับเสิร์ฟไปไหนชุมแพไปทางไหนอ๋อยังทันครับตรงนี้หยองเจอหยอดครับยังไงครับพม่าหยองครับหยอดเอาคืนสวนครับยังไงครับหลังเท้าล่างนะครับไปครับยาวครับ เอาครับเอ้ยวิ่งครับขาพันกันครับมาตรงนี้โอ้ลูกนี้ถ้าปล่อยลงแน่นอนครับหยองพม่าตัดสินใจเล่นครับไปครับตรงตัวครับ วัดพื้นกันครับไปใครจะไปใครจะอยู่ครับคนแพ้ก็หมดครับฉะนั้นเราจะไปคิดอะไรมากมายครับแต่ก็เดิมพันเอาครับฝั่งนู้นเน็ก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 มาหน้าขวาหลบครับหลบให้ไวครับหลบให้ไวครับถ้าหยองตามนี่หลบให้ไวเอาครับเอามาไวใช่ไหมถอยไกลๆหัวแดงอยู่ไหนตะกร้อไปแล้วเน็กเน็กลูกแรกเป๋ลูกสองไปไหนโอ้โห ช็อตนี้หยองนี่ มัน ให้เปิดกล้องเลย เปิดกล้องจะเห็น <laughs> ไม่เปิดกล้องเห็นเหรอ
มันหลายเสียงไงเขารู้เจ้าของกระแต้มน้ำอยู่เนาะแล้วแต่แต่ว่า
เส้นอยู่เมื่อกี้
ไม่ได้เก่งเอาจำไม่เลยเอาพี่เอา
โอเคไปคุยกันได้ลงตัว
ไม่ผมกับแกผม
จำใหม่ เพราะลูกนี้มันน่าจะนิดเดียวมันไม่เห็นหรอก
มันนิดเดียว
ถ้าเราไม่ตั้งใจไม่เห็น
แต่ฝั่งนู้นเขามองเห็นไง แต่กรรมการไม่เห็นนี่
กรรมการก็นั่งอยู่ไกล นะครับว่าไม่ได้ครับเพราะว่าสายตาคนเรามัน ไม่เหมือนกัน นะครับมองมุมมองมันไกลกรรมการเขาก็นั่งไกลนะครับบางทีก็มีพลาดได้ครับ โดนใบไม้เขาบอกว่าโดนใบไม้นะครับ นะครับ แต่มังกรหลวงโดนได้นะ มังกรหลวงโดนได้ค้างอยู่ประมาณ5 วิ 5 วิเตะได้ตกลงมาเตะได้ เตะได้ครับมังกรหลวง แต่ต้องให้มันลงมาธรรมชาตินะ ไม่ใช่ไปเขย่ามัน ครับเปลี่ยนข้างครับฝั่งนี้เน็กเดินสาย ที่จริงอ่ะไม่น่าให้โดนได้หรอกสนามไหนก็ช่างโดนใบไม้คือเสียเลย
เขาเห็นหลายเนาะนั่นแหละ
การก็ไม่เห็นเห็นได้ไงอ่ะเขาอยู่ไกลนะมันเห็นมันโดนนิดเดียวเนาะมันไม่ได้เคลื่อนไหวเยอะขนาดนั้นใครจะไปเห็น
กรรมการมองไม่ทันหรอกมันนิดเดียว
เอาครับยังไงครับเปลี่ยนข้างครับชมต่อครับผ่านไปจบไปคุยกันได้กรรมการนักกีฬาก็ยอม กัน ทั้งสองฝ่าย นี่เน็กเดินสายนะครับตอนนี้แต้ม4-7ครับฝั่งนี้ตามหลังอยู่นะครับก็เลย
ว่าลูกเสือไปเลยฮัม
ไม่ยอมนะครับเพราะว่าแต้มเป็นรองหยองนะครับ
เจ้าถึงหยองมันบ่ค่อยย่ำยังไงเนี่ยเถียงไง
แต่หยองไม่ยอมอยู่แล้วหยองก็ไม่ยอมอยู่แล้ว
บ่ย่ำเลย
หยอง ถ้ากรรมการเข้าข้างนี้บอกเลย ขึ้นเลย <laughs> ยิ่งไม่ยอมใหญ่ครับนิสัยหยองเอาครับถ้ากรรมการเข้าข้างนี้เรียบร้อยครับอย่าไปเถียงหยองบอกนะครับ
เสิร์ฟดีเว้ย
เสิร์ฟดี หยองลูกเสิร์ฟเป็นรองนะรอง6-7แต้มไปไวนะครับหลังเท้าดูครับลูกเสิร์ฟโอ้โหพลิกหัวเน็ตยังเอาอยู่เอามาครับเน็คชุมแพไงครับ3ครับไปครับ หยอง1ยังไงหยองพม่าครับมาตรงตัวเลยครับให้เล่นเลยเอาครับหลังเท้าล่างนะครับเหลี่ยมนี้ใครเป็นเบอร์1นะครับหลังนี้ยังไง ผมขี้เกียจจำนะครับยังไงครับเฮ้ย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 เอา ลูกนี้เล่นท่ายากนะครับลูกมันไปใกล้เน็ต
ไว้คิดผิด
ต้องฮะ
คิดผิด
ใครนะ
ไม่คิดผิด
อ๋อคิดผิดนึกว่าจะตีหัว <laughs> มันไปหน้าเน็ตมันเล่นยากนะครับหลังเท้าล่างนะครับ ขึ้นเตะก็ไม่ได้ เอาครับ หลังเท้าครับมาดู เอาครับ ใช้ความอดทนหน่อยนะครับใจร้อนไม่ได้นะครับ ลูกนี้ออกนะครับพลาดเองนะครับเน็กเดินสาย หยองตอนนี้ขึ้นนำ8-6ไม่ใสนะครับแผลนี้ไม่ใส เพราะว่ามันแต้มมันอาจจะไปไวนะครับหลังเท้าล้วนๆนะครับ 8-6นะครับมาดูเสิร์ฟพม่าหยองนะครับมาปะทะเน็กเดินสายครับเอา ครับเน็กครับแก้แล้วครับตรงนี้ครับหยองยังไงจะขึ้นเตะก็ขึ้นเตะไม่ได้ครับหลังเท้าล่างครับมาหยอดต่อหน้าต่อตาครับลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ หยองพม่ามั่นใจมากนะครับก่อนลงสนามสู้ราคาต่อ 3-2 ด้วยมาเน็กครับเอาแล้วเน็กถือว่าเล่นดีนะครับตามสายตาผมที่มาอยู่สนามนี้ไลฟ์สดอยู่เห็นเตะดีมากหลังเท้าล่างวันนี้แต่มาเจอพม่าหยอง พม่าหยองครับเอาครับรอดไม่รอดครับเน็กเดินสายครับมาดู เอาครับหลังเท้าล่างครับเหยียบขากล้องผมนะครับโอ้ยังแก้ได้ครับแก้ไขได้เอาแล้วยังไงยังแก้ได้ยังไงมาครับตรงตัวครับโอ้ลูกนี้แทงจะตรงตัวนะครับ
ยองหนึ่งกว่าเนาะ
เน็กเดินสาย
ยองหนึ่งกว่า
พี่หยองมันไม่กลัว โอ้ ป๋าเตี้ยบอกจะไปตอนนี้มีเหลี่ยมไหมมาเลยป๋าเตี้ย อย่าห้าวครับโอ้ลูกนี้ไวครับทันครับลูกนี้เอาครับโอ้ยังไวไวครับไวครับเอาทั้งคู่ครับไวทั้งคู่ครับ ช้าก็หมดครับไปครับต้องตามตะกร้อให้ทันนะครับเอายังไงมาครับหลังเท้าล่างนะครับเอายังไงครับถอยครับท่านผู้ชมทันไหมครับหมุนลูกนี้โอ้ลูกนี้สุดยอดครับ ลูกนี้ต้องให้เน็กเดินสายนะครับพม่าหยองครับ
หาม แท่งใส่แม่จะได้แต้มไหมตัวแท่ง
โอ้สไลด์ครับตรงนี้ครับต้องล้มนะครับไม่ทันนะครับพม่าหยองนอนแผ่นะครับ
เนี่ยเสิร์ฟแล้วนี่แท่งใส่ไหม
วันนั้นก็นำจอนไปเตะวันนั้นเตะไป10,000นะครับนำจอนหลังเท้า ไป8-0หรือเปล่าแพ้นะครับหยอง เพราะว่า หลังเท้าอย่างเดียว ต้องให้จอนนะครับ วันนี้หมวดชาติยังหมวดชาติน่าจะเป็นคู่ถัดไปกำลังแต่งตัวอยู่ ใส่รองเท้าอยู่หมวดชาตินะครับ 6-10นะครับพม่าหยองนำอยู่4แต้มห่าง4แต้มโอ้ลูกเสิร์ฟลูกนี้ไม่ทันจริงๆลูกเสิร์ฟลูกนี้
วัดลูกเสิร์ฟวัดลูกเสิร์ฟ ฟังเนี่ยเสิร์ฟดีกว่าแต่ว่าย่ำโตจะเป็นร่องเขา
เสิร์ฟดีนะครับ
แต่ว่าเสิร์ฟดีอยู่นะ
เสิร์ฟดีนะครับ
แต่ว่าย่ำโตจะเป็นร่องหยอง
เอาครับ 7-10นะครับไปครับขวาหยองเอ้ยเอา ยังไงครับลูกนี้ครับหลังเท้าล่างนะครับเอาครับโอ้โหลูกนี้สุดยอดนะครับ
อะไรวัดลูกเสิร์ฟอย่างเดียว
กล้าเล่นมากนะครับ
วัดเลย
เน็กเดินสายเน็กเดินสายหรือว่าเน็คชุมแพ ครับ8-10ใช่ไหมเอาครับ มาตะกร้อเข้านะครับ เล่นต่อนะครับเอาครับ สนามนี้ ยังไง มา เน็คชุมแพ ไปครับตรงตัวครับเอาครับ ไงครับใครจะพลาดครับมา จะเตะก็เตะไม่ได้เพราะว่าบังคับให้หลังเท้าล่าง ไงครับมาไหมหยองยังไง เอาละครับลูกนี้ control ดีมากนะครับทั้งคู่นะครับ เอาครับ มาครับลูกนี้โอ้ลูกนี้ถ้าปล่อยนี่ลงเยอะนะครับโอ้เน็กมาหน้าขวา เฮ้ยโอ้หยองลูกนี้เตะยังไงครับ ต้นไม้ครับหักหรือเปล่าโอ้เอาแล้วตอนนี้ชักเสียวแล้ว9-10แต้มเดียวนะครับแต้มเดียวตีเสมอ เอาแล้วเอาแล้ว ตอนนี้เสียโจ้เล่นฝั่งไหนวะ เล่นตรงข้ามหยองเหรอ
เออเนี่ยเล่นไอ้นี่แหละ
อ๋อเอาแล้วเสียโจ้อาจจะมีเฮแล้วมีเฮแล้ว
เสียโจ้มีสิทธิ์ลุ้นแล้ว มีสิทธิ์ลุ้นแล้ว
มีลุ้นแล้วเพราะว่าขอแต้มเดียวเสียโจ้น่าจะดูอยู่ทางบ้าน
ถามว่าเสียโจ้แบ่งครึ่งหรือเปล่า
เสียโจ้แบ่งให้เสียป๊อปไหม
เออแบ่งครึ่งไหม
แบ่งครึ่งไหมกล้าไหมตามหลังหนึ่งแต้มหนึ่งเนี่ยเฮ้ยอย่าไปเอาทำไมแต้มตามหลังเขาอยู่
แทงมันนี่
อ๋อ อ่ะมาดูต่อ
แต้มนี้ก็แต้มเท่ากันนี่
เน็ก ชุมแพเสือไป9-10ครับ หยองมาต้องเอาลูกนี้แทงดีครับ โอ้ฝั่งนี้เอาแล้วมีดิ้นครับมีดิ้นโอ้ยังทันครับสไลด์ทันมาครับหยองมาหยอดครับหยอดใช่ไหมหยอดใช่ไหมเอาไปครับลูกนี้เอาหยองหลังเท้าล้วนๆนะครับใครจะไปใครจะอยู่เอาลูกนี้เป๋ครับลูกนี้โอ้ขาพันกันลูกนี้ต้องบอกว่าขาพันกันก่อนนะครับ จังหวะแรกมันเป๋นะครับเหมือนมวยโดนหมัดนะครับ เป๋ โอ้ โอ้ลูกนี้ถ้าไม่เป๋ได้นะ
ได้
ขาพันกัน ขาพันกันไม่จังหวะตามลูกขาไม่พันกัน ขาอ่อน
เราไม่ต้องพันยันทุกอย่างเลยไม่ต้องพันแค่ขา
โอ้ขาอ่อนครับดู เล่นกับหยองบอกหยองมันไวกว่านะจะบอกให้ว่าไวแล้วสู้หยองไม่ได้นะความไวอ่ะ
หยองนิ่งกว่า
เอางี้วิ่งแข่งกันเล่นหยองมา
เออ
มาจับวิ่งแข่งกันนี่100 เมตรนี่มา ฮะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นหยองใจเย็น นะฮะ
ไม่รู้ว่าแหละ
ทางนี้เสิร์ฟดีกว่านะเสิร์ฟดีกว่าหยองนะ
ดีกว่าแต่ว่าโต้หยองมันจะนิ่งกว่า
เอาครับมาครับมาครับ
เตะก็ได้ลูกเสือครับ เอาเดี๋ยวเตะกันมานี่ แค่ไหน กันบ่
สวัสดีป๋าจูบางใหญ่อันเต่านะครับ
โอ้ยถามเจ้าของควันสิไหวบ่
เสิร์ฟเข้าเลยทั้งนั้นน่ะ
ปัญญาสลา
เอาว่า ไปเสือแปรยังเสือบ่กินเจ้าอยู่
จีรพงศ์บอกเสมอเสิร์ฟใครเสิร์ฟครับมาลูกนี้โอ้หลังจากพักเหนื่อยแตกลูกเสิร์ฟพม่าหยองนะครับตอนนี้หนีไปอีกแต้มเป็น 11-9 เกมเท่าไหร่แอดมินไม่ทราบขออภัยด้วย น่าจะเกม10อ๋อเกม12ครับกรรมการขานแต้มแล้วบอกว่าลูกเดียวเกม 11-9 ครับมาครับหน้าขวายังไงเน็คชุมแพ รู้จักไหมพม่าหยองบอกไม่สนใจไม่รู้จักเตะหมดเอาครับยังไงครับ มีเสียงหยองบอกมีเสียงหยองเอาครับยังไงหยองมาลูกนี้ขวาครับยังไงครับเอายังไงจะโดนกิ่งไม้อีกเดี๋ยวเถียงกันอีกขี้เกียจเถียงเอาครับยังไงมา1 2เน็กครับมาสงสัยแพ้สงสัยไม่แก้ตามสายตาเพราะว่าเหนื่อย <laughs> เรียบร้อยเกมครับนี่ครับ โอ้เกมครับเน็กบอกไม่ไหวจะเป็นลมแล้วครับขอพักก่อน เน็กเดินสายบอกขาอ่อน
มันไม่ให้ไก่แจ้พูดเลย
ขาอ่อนนะ
มันจะไม่ให้พูดเลยนะ
ไอ้อ่อนมันจะตรงข้ามมันนะเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวล้างเท้า
เสียโจ้โดนเนี่ยใช่ไหมป๊อปเสียโจ้ตรงข้ามมันโอ้มันดีเกินคาดนะวันนี้นะ
เดี๋ยว
เพราะนั้นมันเตะกับจอนไม่ดีขนาดนี้นะ
นี่ถามมึงความบริสุทธิ์
วันนั้นเตะกับจอนหลังเท้าไม่ดีขนาดนี้นะเนาะ เตะไม่เหมือนไม่มีอะไรเลยนะ วันนี้เล่นดีนะครับพม่าหยองหวัดดี171ท่านนะครับหวัดดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเหลี่ยมนี้คือที่จบลงไปคือหลังเท้าล่างอย่างเดียวนะครับ หยองพม่าปะทะเน็คชุมแพนะครับเน็คชุมแพแพ้ไปไล่ไม่ทัน9-12 นะครับ
ไปได้สู้ได้สู้
ถือว่ามันคู่นี้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ
นี่แซกกับผมบอก